หลังจากที่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามได้ถูกพวกบรรดาพี่ๆของเขาโยนลงมาในบ่อน้ำ ขณะที่ยูซุฟอยู่ในบ่อน้ำได้มีกองคาราวานขบวนหนึ่งผ่านมา และแวะพักใกล้บ่อน้ำเพื่อตักน้ำขึ้นมาดื่มกิน และนำไปเป็นเสบียง คนในกองคาราวานจึงช่วยกันนำตัวยูซุฟขึ้นมาจากบ่อ และนำตัวเขาไปขายให้แก่กษัตริย์ในอียิปต์ แต่ในเวลานั้นนบียูซุฟนั้นมีราคาไม่มากนัก เพราะเขายังเป็นเด็กอยู่ และนบียูซุฟก็เป็นเด็กที่น่ารัก มีใบหน้าที่หล่อเหลา สุภาพอ่อนโยน กษัตริย์จึงซื้อตัวยูซุฟไป และบอกแก่ภรรยาของเขาว่า เธอจงเลี้ยงเขาให้ดี ด้วยความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ นบียูซุฟจึงรอดมาได้ และยังมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอีกด้วย หลังจากเวลาผ่านไปได้หลายปี นบียูซุฟก็เติบโตเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาดี จนเป็นที่น่าหลงไหลของนางสุไลคอ ซึ่งเป็นภรรยาของกษัตริย์แห่งอียิปต์ สุไลคอจึงหาทางยั่วยวนให้ยูซุฟมีความสัมพันธ์กับนาง นบียูซุฟจึงได้กล่าวว่า ขออัลลอฮ์ทรงคุ้มครองฉันจากสิ่งนี้ด้วยเถิด โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน พระองค์ได้ทรงให้ที่พำนักที่ดีแก่ฉันแล้วถ้าหากฉันทำผิดในเรื่องนี้ แน่นอนฉันคงไม่มีวันเจริญแน่ และบังเอิญสามีของนางซึ่งเป็นกษัตริย์ได้เดินผ่านมาพอดี และเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว ตรงหน้าประตู นางสุไลคอจึงรีบปกปิดความผิดของนางและเสแสร้งร้องออกมาว่า ท่านควรจะลงโทษอย่างไรถึงจะสะสมกับความผิดของคนที่คิดชั่วร้ายต่อภรรยาของท่าน และเรื่องดังกล่าวก็ได้กลายเป็นที่ร่ำลือกันในหมู่ชนชั้นสูงของอียิปต์ข่าวนี้ได้เป็นที่โจษจันกันไปทั่ว โดยเฉพาะบรรดาสตรีที่ได้วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาว่านางสุไลคอนั้นได้กระทำผิด เมื่อได้ยินคำพูดนินทาเข้านางสุไลคอจึงได้เชิญผู้หญิงเหล่านั้นมางานเลี้ยงที่บ้านของนาง เพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นได้รู้ว่ายูซุฟ มีลักษณะเป็นอย่างไร และคนพวกนั้นจะมีอาการอย่างไรเมื่อได้เห็นยูซุฟในงานเลี้ยง นางได้นำเอาหมอนมาวางเรียงไว้ให้แก่แขก สุภาพสตรีได้พิงหรือเอนหลัง พร้อมกับจัดผลไม้นานาชนิด และมีดปอกผลไม้ไว้ตามธรรมเนียมของการต้อนรับ ขณะที่แขกผู้หญิงทั้งหลายที่นางเชิญมากำลังเพลินอยู่กับการปอกผลไม้อยู่นั้น นางสุไลคอจึงได้เรียกยูซุฟออกมาเพื่อทำการต้อนรับบรรดาแขกผู้หญิงของนางสุไลคอ เมื่อนบียูซุฟออกมาปรากฏตัว พวกผู้หญิงที่นางสุไลคอได้เชิญมานั้น เมื่อเห็นยูซุฟก็ถึงกับตกตะลึงในรูปร่างหน้าตาของท่าน จนบางคนทำมีดปอกผลไม้บาดมือตัวเอง และอีกหลายคนถึงกับอุทานออกมาว่า โอ้พระเจ้า ช่างงามเสียเหลือเกิน ต้องเป็นทูตของสวรรค์อย่างแน่นอน นางสุไลคอจึงบอกว่าเป็นไงล่ะ นี่แหละคนที่พวกเธอนินทาถึงฉัน ฉันยั่วยวนเขาแต่เขาหลบหนี พวกเธอคอยดูแล้วกัน คราวหน้าถ้าหากยูซุฟไม่ตอบสนองคำสั่งของฉันแล้วก็ ฉันจะเอาเขาจำคุกให้เข็ดหยาด และสิ่งที่นางสุไลคอได้ทำนั้น ยูซุฟก็ไม่ยอมตอบสนองความต้องการของนางสุไลคอ นางจึงได้สั่งให้นำตัวยูซุฟไปขังคุก เพื่อที่จะรักษาหน้าของตัวเองเอาไว้ นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามได้ถูกขังอยู่ในคุก เมื่ออายุได้ประมาณ ยี่สิบ ปี และที่นั่นเองนบียูซุฟก็ได้รู้จักกับผู้ที่ถูกคุมขังอีกสองคน วันหนึ่งขณะที่นบียูซุฟพูดคุยกับคนทั้งสอง คนหนึ่งได้กล่าวกับเขาว่าฉันฝันเห็นว่าฉันกำลังคั้นเหล้าองุ่นอยู่ และอีกคนหนึ่งก็กล่าวว่าฉันฝันเห็นตัวเองกำลังแบกขนมปังอยู่บนหัว และมีนกมาจิกกิน ทั้งสองได้ขอให้นบียูซุฟช่วยทำนายฝันให้เขาหน่อย เพราะเขาทั้งสองนั้นเห็นท่านนบียูซุฟเป็นคนดี นบียูซุฟก็ได้ตอบว่าเอาเถอะฉันจะทำนายฝันให้ทั้งสอง เราไม่ควรเคารพสักการะสิ่งใดเป็นพระเจ้าร่วมกับอัลลอฮ์นี่คือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่ทรงมีต่อเราและมนุษยชาติ แต่ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้คุณ พระองค์ได้ทรงบัญชาพวกท่านว่าจงอย่าเคารพสักการะสิ่งใดนอกจากพระองค์ นี่คือแนวทางที่ถูกต้องและเที่ยงตรงที่สุด อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดเอาไว้แล้ว จากนั้นนบียูซุฟได้กล่าวกับคนที่จะถูกปล่อยตัวว่า หากมีโอกาสขอท่านได้เอ่ยถึงฉัน ให้แก่เจ้านายหรือกษัตริย์ของท่านได้รู้ด้วย คืนหนึ่งกษัตริย์อียิปต์ได้ฝันเห็นวัวอ้วนเจ็ดตัวกำลังถูกวัวผอมเจ็ดตัวกินขณะนั้นข้ารับใช้ที่เคยถูกคุมขังอยู่กับนบียูซุฟก็อยู่ณที่นั้นด้วย เขาคนนั้นจึงนึกถึงนบียูซุฟขึ้นมาทันที เพราะนบียูซุฟเคยทำนายฝันให้แก่เขากษัตริย์แห่งอียิปต์จึงได้สั่งให้นำตัวนบียูซุฟออกมาแล้วทำนายฝัน นบียูซุฟจึงกล่าวว่านับแต่นี้ไปพวกท่านจะไถหว่านแผ่นดินต่อเนื่องกันไปได้เจ็ดปี ดังนั้นจงเก็บเกี่ยวข้าวและเอาเมล็ดมาแค่จำนวนที่พอกิน ส่วนที่เหลือนั้นปล่อยไว้ให้มันติดอยู่กับรวง และเก็บสำรองไว้อย่าได้นำมากิน เพราะหลังจากนั้นแผ่นดินจะแห้งแล้งต่อเนื่องกันเป็นเวลาถึงเจ็ดปี หลังจากนั้นก็จะมีปีหนึ่งซึ่งฝนตกชุกเพราะคำวิงวอนของผู้คนและพวกเขาก็จะได้น้ำผลไม้ไว้ดื่มกิน กษัตริย์จึงได้สั่งให้เรียกบรรดาแขกผู้หญิงที่นางสุไลคอเชิญมาในวันนั้น เพื่อทำการไต่สวนต่อหน้าข้าราชบริพารอย่างเปิดเผย เมื่อพวกผู้หญิงยืนยันเช่นนั้นนางสุไลคอจึงได้ออกมาสารภาพตามตรงว่าเอาแหละ ฉันเองที่เป็นฝ่ายพยายามยั่วยวนปั้มเขา หมายถึงนางสุไลคอยั่วยวนปั้มยูซุฟนั่นเอง นางสุไลคอจึงพูดต่อว่าแต่เขาไม่ยอมทำผิด หลังจากไต่สวนเสร็จแล้วกษัตริย์จึงได้มีบัญชาว่าจงนำตัวยูซุฟมาพบฉันเพื่อที่ฉันจะได้แต่งตั้งเขาให้เป็นคนสนิทของฉัน นบียูซุฟถูกนำตัวมาเข้าเฝ้ากษัตริย์แห่งอียิปต์ กษัตริย์จึงได้ตรัสสั่งนบียูซุฟว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคนสนิทของเรา และเราจะมอบความไว้วางใจให้เจ้าดูแลแผ่นดินของเราอย่างเต็มที่ ด้วยเหตุนี้เองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้นบียูซุฟมีอำนาจในแผ่นดิน ซึ่งท่านมีสิทธิ์ทุกอย่างอย่างเต็มที่ที่จะเป็นเจ้าของสิ่งใดก็ได้ที่ท่านต้องการในแผ่นดินอียิปต์ในเวลานั้น เมื่อปีแห่งความแห้งแล้งเกิดขึ้นติดต่อกันเป็นเวลาถึงเจ็ดปี นอกจากแผ่นดินอียิปต์แล้ว พี่ๆของนบียูซุฟจึงได้มายังอียิปต์เพื่อขอเมล็ดข้าว ซึ่งการขอเมล็ดข้าวนั้นจะต้องได้รับการอนุญาตจากท่านนบียูซุฟเสียก่อน เมื่อนบียูซุฟสั่งให้คนงานเตรียมเมล็ดข้าวให้พวกพี่ชายเสร็จแล้ว ท่านก็ได้บอกแก่พวกพี่ๆของเขาว่า คราวหน้าถ้าพวกเจ้ามาหาซื้อเมล็ดข้าวอีกแล้วก็จงพาน้องชายของเจ้ามาด้วย น้องชายที่ว่านั้นก็คือบินจามิน ซึ่งเป็นลูกที่เกิดแม่เดียวกันกับนบียูซุฟนั่นเอง ส่วนพี่ๆนั้นเป็นบุตรของนบียากูบ ซึ่งเกิดจากแม่อีกคนหนึ่ง บรรดาพี่ๆนั้นจึงได้รับปากนบียูซุฟว่าเราจะพยายามอย่างที่สุด ที่จะขอพ่อของเราให้นำน้องบินจามินน้องชายมาด้วยตามที่ท่านต้องการ หลังจากที่ครอบครัวของนบียากูบและบรรดาลูกๆได้บริโภคข้าวจนเหลือน้อยเต็มที บรรดาลูกๆของเขาจึงขอเดินทางไปยังอียิปต์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำสิ่งของไปแลกกับเมล็ดข้าว และแน่นอนพวกเขาได้รบเร้าผู้เป็นพ่อที่มีนามว่ายากูบขอตัวบินจามินไปด้วยในคราวนี้ พวกเขาต้องไปหานบียูซุฟอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่คนงานกำลังตวงข้าว นบียูซุฟจึงได้แอบเอาถ้วยตวงของท่านใส่ลงไปในถุงกระสอบของบินจามินโดยไม่มีใครรู้ แต่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาว่าพวกคนขี่อูฐพวกแกหัวขโมยหรือนี่ พวกเราขอสาบานต่ออัลเลาะห์พวกท่านก็รู้ดีว่าเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อก่อความวุ่นวายขึ้นในแผ่นดิน แล้วเราก็ไม่ได้เป็นพวกขโมย บรรดาพี่ๆของนบียูซุฟได้โต้แย้งกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จึงได้ถามกลับเอาละโทษของขโมยเป็นอย่างไร ถ้าหากพบว่าพวกท่านเป็นคนโกหก เจ้าหน้าที่ได้ถามพร้อมกับหยิบถ้วยตวงดังกล่าวในถุงกระสอบข้าวของบินจามินออกมา พวกบรรดาพี่ๆของนบียูซุฟก็พากันกล่าวหานบียูซุฟว่าเป็นคนใส่ความ นบียูซุฟจึงได้เก็บความรู้สึกของท่านไว้อย่างสงบ เมื่อได้ยินพวกพี่ชายของเขาใส่ร้ายท่าน และท่านก็ยังไม่เปิดเผยความจริงออกมา เพียงแต่รำพึงกับตัวเองว่าพวกแกนี่ช่างเลวเสียจริง พวกแกกล่าวหาฉันซึ่งซึ่งหน้าในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรู้ดีที่สุด อัลลอฮ์ทรงห้ามเรากักตัวใครนอกจากคนนั้นจะถูกพบว่ามีของของเราอยู่กับเขา ถ้าเราทำเช่นนั้นก็เท่ากับเราก็เป็นคนที่ไร้ความเป็นธรรม นบียูซุฟได้กล่าวโดยหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำว่าขโมยกับน้องชายของท่านนามว่าบินจามิน บินจามินนั้นคือน้องชายแท้ๆของนบียูซุฟ ในที่สุดบรรดาพี่ๆก็ได้กลับไปโดยไม่มีบินจามินกลับไปด้วย เพราะบินจามินนั้นได้ถูกกักตัวไว้กับนบียูซุฟ เมื่อนบียะกุบได้รู้เรื่องราวจากลูกๆที่กลับมาหาท่าน ก็เกิดความเศร้าใจและได้กล่าวว่าจิตใจของพวกเจ้าต่างหากที่คิดทำเรื่องไม่ดีขึ้นมา แล้วก็หาข้อแก้ตัวง่ายๆมาอ้าง เอาเถอะฉันจะอดทนต่อเรื่องที่เกิดขึ้น บางทีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะทรงนำพวกเขาทั้งหมดมาหาฉัน เพราะพระองค์อัลลอฮฺทรงรู้ดี และพระองค์ทรงปรีชาสามารถยิ่งเหนือสิ่งใด พอได้ยินเช่นนั้นบรรดาพี่ๆจึงแปลกใจและร้องออกมาว่าท่านคือยูซุฟจริงๆหรือนี่ นบียูซุฟจึงบอกว่าใช่ฉันคือยูซุฟและนี่คือน้องชายบินจามิน น้องชายของฉัน อัลลอฮ์ทรงปราณีเรา อัลลอฮ์ไม่ทรงปล่อยให้การตอบแทนคนดีมีคุณธรรมและยำเกรงต่อพระองค์ต้องสูญเปล่า นบียูซุฟกล่าวว่าเอาละวันนี้ไม่มีการลงโทษพวกเจ้า และฉันจะวิงวอนขออัลลอฮ์ให้ทรงโปรดอภัยพวกเจ้า พระองค์เป็นผู้ทรงเมตตาที่สุดของสรรพสิ่ง พวกเจ้าจงเอาเสื้อตัวนี้ของฉันไปวางต่อหน้าพ่อของฉัน เขาจะจำได้ทันทีเมื่อได้เห็น หลังจากนั้นพวกเจ้าจงนำครอบครัวของพวกเจ้าทั้งหมดมาหาฉัน หลายวันผ่านไปเมื่อลูกๆของนบียากุบกลับมาจากอียิปต์มาถึงบ้าน ลูกชายคนหนึ่งก็ตรงมาหาท่านนบียากูบ และเอาเสื้อของนบียูซุฟมาวางไว้ที่หน้าของท่านนบียากูบ ตาที่พร่ามัวของนบียากูบ แต่ก็กลับมองเห็นได้ขึ้นมาทันที และจำเสื้อตัวนี้ได้ทันที นบียากูบดีใจมากและได้กล่าวว่าฉันบอกพวกเจ้าแล้วมิใช่หรือว่าฉันรู้จากอัลลอฮ์ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ และบรรดาพี่ๆทั้งหลายก็รู้สึกสำนึกผิด พ่อโปรดอภัยให้แก่ความผิดบาปของพวกเราด้วยเถิด เพราะเราเป็นผู้ทำบาปจริงๆ พวกลูกๆได้กล่าวสารภาพ หลังจากนั้นครอบครัวทั้งหมดของนบียากูบก็ออกเดินทางจากดินแดนคานาอันเข้าสู่ประเทศอียิปต์เพื่อไปพบนบียูซุฟ เมื่อเข้ามาในวัง นบียูซุฟได้เชิญพ่อแม่ของท่านขึ้นนั่งบนบัลลังก์เคียงข้างท่าน แล้วทุกคนที่อยู่ในท้องพระโรงรวมทั้งพี่ๆของท่านก็คำนับท่าน หลังจากนั้นนบียูซุฟหันมาทางนบียากูบและกล่าวว่าพ่อครับ ฝันของฉันที่เคยเล่าให้พ่อฟังก่อนหน้านี้ อัลลอฮ์ได้ทรงทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาแล้ว พระองค์ได้ทรงให้ฉันออกจากคุก และทรงนำพวกท่านจากทะเลทรายมาหาฉัน ถึงแม้มารร้ายจะทำให้ครอบครัวเราต้องแยกจากกัน แต่อัลลอฮ์ทรงมีแผนการที่แนบเนียนกว่า เพราะพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ และนี่ก็คือเรื่องราวของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม